ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับจะมาอัปเดตสินค้านะครับที่เหลือนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับว่ามีตัวไหนเหลือกันบ้างนะครับผมก่อนที่จะมารับชมนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผมครับร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็089นะครับ406 4695นะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับผมไปมาสะดวกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับผมสินค้าตัวแรกนะครับที่เหลือนะครับ เริ่มจากตัวนี้เลยครับผมเป็นหม้อดึงไฟครับของสยามนีออนนะครับผมตัวนี้เป็นขนาด60แอมป์นะครับผม นี่ครับผมต่อปลั๊กมานะครับพร้อมใช้ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็แค่ต่อนะครับต่อจากตัวนี้นะครับ ไปเข้าสายเมนนะครับแล้วก็สามารถใช้ปลั๊กได้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้นะครับเปิดราคาแบ่งปันนะครับผม ตัวนี้ 4,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยนะครับทั่วไทยนะครับท่านไหนมารับเองมีราคาพิเศษนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมหม้อดึงไฟสยามนีออนนะครับขนาด60แอมป์นะครับ กับทองแดงแท้ 100% นะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกติครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูนะครับตู้ลำโพง18นิ้วกันบ้างนะครับผมตู้เป็นตู้ B1000 นะครับผมดอกเป็นดอก นาโนวานะครับนาโนวา1811นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้20มิลนะครับผมตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานสวยๆเลยนะครับผมด้านข้างนะครับมีหูจับเหล็กนะครับผมตัวนี้เป็นมุมพลาสติกนะครับผมเป็นมุมพลาสติกนะครับสภาพบอกได้เลยว่า 90% ขึ้นนะครับผมสีแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับผมด้านหลังก็เป็นเพจสเปคคอนกันน้ำอย่างดีนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมา จัดโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับท่านที่สะดวกรับเองก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับผมท่านไหนสะดวกมารับเองนะครับผมพร้อมใช้เลยนะครับ ทั้งดอกทั้งตู้ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพ 90% ขึ้นนะครับทั้งดอกทั้งตู้เลยนะครับผมเปิดราคานะครับผมสำหรับท่านที่รับเองนะครับผมใบละ 3,500 บาทนะครับผมใบละ 3,500 บาทนะครับส่วนท่านไหนนะครับจะให้ส่งนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าทักไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะโทรสอบถามขนส่งให้นะครับเพื่อความชัวร์นะครับผม ว่าค่าส่งแต่ละพื้นที่ราคาก็จะไม่เท่ากันเนาะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นตู้15นิ้วนะครับ2x1นะครับผมตัวนี้ เป็นไม้อัดแท้นะครับผมไม้อัดแท้20มิลนะครับตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา <laughs> ค่อนข้างหนักอยู่เด้อครับพี่น้องครับครับผมไม้อัดแท้20มิลนะครับตัวนี้นะครับสีระเบิดขอบเหล็กนะครับ ครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็เป็นสเปคคอนนะครับเป็นสเปคคอนอย่างดีนะครับเป็นขอบเหล็กนะครับสามารถเอาไปทำเป็นตู้แขวนได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ผมแถมนะครับผมแถมปาก พลาสติกให้นะครับผมเข้ากับช่องตรงนี้พอดีนะครับผมเป็นตู้15นิ้วนะครับผม15นิ้วนะครับขนาด2x1นะครับไม้อัดแท้20มิลหนาๆเลยนะครับผม เป็นสีระเบิดขอบเหล็กสวยๆนะครับตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันนะครับผมท่านไหนมารับเองนะครับ ผมคิดแค่ใบละ750บาทพอนะครับผมรับเองใบละ750บาทนะครับส่วนท่านไหนส่งนะครับเดี๋ยวผมจะ เช็คขนส่งให้นะครับผมโทรเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าทักไลน์มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมโทรสอบถามขนส่งให้นะครับว่าค่าส่งกับพื้นที่ของท่านค่าส่งเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่านะครับตู้ตัวนี้นะครับผมไม่มีผุไม่มีบวมนะครับ 100% นะครับผม ก็จะมีครับตรงนี้ที่มีตรง เขาเรียกอะไร มันจะปีหน่อยนึงครับผมปีออกหน่อยนึงก็ทาสีเข้าไปก็จบนะครับก็คือสภาพโดยรวมนะครับสภาพโดยรวมบอกเลยไม่ผุไม่บวมแน่นอนครับไม้แน่นๆครับใช้งานได้อีกยาวไกลเลยครับตัวนี้ครับเป็นไม้อัดแท้20มิลเลยนะครับไม้อัดแท้20มิลเลยนะครับนี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับใบละ750บาทนะครับสำหรับเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองนะครับผมราคานี้บอกเลยว่าหาที่ใดไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่ ครับผมราคาแสบดากอีกแล้วครับพี่น้องครับต่อไปครับผมเดี๋ยวจะเข้ามาชมครับด้านในกันบ้างว่ามีตัวไหนลงเหลือเนาะครับผมเหลือไม่เยอะเลยครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ช่วยอุดหนุนนะครับทางร้านนะครับครับผมหาของมาขายให้ไม่ทันจริงๆนะครับผมครับขออภัยครับขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้เหลือ power amp อยู่แค่1แท่นนะครับผมเป็น power amp ประกอบนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลง2ลูกใหญ่ๆเลยนะครับผมตัวนี้หม้อแปลงใหญ่มากนะครับนี่ครับเป็นหม้อแปลง2ลูกใหญ่ๆเลยนะครับผมไส้ในบอกเลยว่าแน่นเปี้ยนะฮะ แน่นเปี้ยเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ชมกันนะครับผม ครับผมคาปาตัวนี้นะครับไม่ได้แตกเลยครับแค่ น่าจะโดนอะไรแกะออกมันครับนี่ครับแกะออกแต่ว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ครับด้านหลังก็เป็น เพจสเปคคอนอย่างดีนะครับผม นี่ครับผมสามารถลิงก์ ไปหาอีกเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับใส่ในแน่นๆอย่างนี้เลยครับผม18นิ้วโครงหล่อได้นะครับผมข้างละ2ดอกอิ่มๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ กำลังวัตตัวนี้ผมไม่แน่ใจด้วยครับบอกเลยว่าไม่แน่ใจนะครับ ครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ ยังไงดีครับผมเป็นทรานซิสเตอร์ข้างละกี่คู่เนาะ2 4 6 8 10นะฮะทรานซิสเตอร์นะครับข้างละ10คู่นะครับข้างละ10คู่หม้อแปลงใหญ่ๆ2ลูกเลยครับตัวนี้บอกเลยว่าหนัก ครับผมหนักพอสมควรนะครับครับ18นิ้วโครงหล่อได้แน่นอนครับข้างละ2ดอกนะครับสำหรับตัวนี้ครับเปิดราคานะครับเบาๆแบ่งปันนะครับผม 7,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยนะครับทั่วไทยนะครับผมตู้12นิ้วนะครับผมเผื่อท่านไหนต้องการนะครับเอาไว้ฟังปีใหม่นะครับตัวนี้นะครับตู้เปล่าใบละ 1,500 บาทนะครับผมถ้าพร้อมดอกตัวนี้นะครับผมเป็นดอก12นิ้วนะครับ P Audio ไว้4นิ้วนะครับ ใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับสำหรับท่านที่สนใจตู้12นิ้วนะครับไว้เปิดฟังในบ้านเด้อตัวนี้นี่ครับผม ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมเป็นตู้นะครับผม WS นะครับผม WS ตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับ มีครับผมดอกโครงหล่อนะครับดอกโครงหล่อไว้4นิ้วนะครับผม1,200 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ ใบละ 3,000 บาทนะครับใบละ 3,000 บาทสำหรับท่านที่รับเองนะครับส่วนท่านไหนจะให้ส่งนะครับเดี๋ยว โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับว่าค่าส่งเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้พร้อมใช้นะครับใบละ 3,000 บาทนะครับผม ต่อไปครับผมเป็นเอฟเฟกต์ Alesis นะครับผมตัวนี้นะครับ มีเข้ามาใหม่นะครับ1ตัวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ Microverb 4นะครับผม นี่ครับผมสภาพ บอกเลยว่าสวยๆครับหม้อแปลงเดิมนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับผมด้านหลังนะครับผมนี่ครับ Made in Malaysia นะครับผม Made in Malaysia นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ กับสภาพสวยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่ามาเยี่ยมมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ เอฟเฟกต์ Alesis นะครับผมตัวนี้นะครับเปิดราคาเบาๆนะครับ 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งให้เลยทั่วไทยนะครับ 1,500 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ Alesis นะครับผมเป็นรุ่นนะครับ Microverb 4นะครับผม ต่อไปนะครับเป็น rack นะครับผม rack ตัวนี้เป็น rack สำหรับใส่มิกเซอร์นะครับเป็น rack ใส่มิกเซอร์นะครับผม mix ขนาดเล็กนะครับผมท่านไหนสนใจเดี๋ยวนะครับผมจะ ขึ้นขนาดให้ดูนะครับว่ากว้างยาวลึกเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับเป็นเหล็ก rack สภาพสวยๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับสภาพสวยมากนะครับ rack ตัวนี้นะครับ ครับผมเปิดราคานะครับผม 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับสำหรับ rack ใส่ mix นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น rack นะครับผม 3U ลึก19นิ้วนะครับผมตัวนี้ 2,000 บาทพอครับ2,000 บาทพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดโปรนะครับผมสำหรับ rack นะครับผมท่านไหนหา rack อยู่นะครับคลิปนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดเดี๋ยวผมจัดโปรราคาถูกๆเลยนะครับผม ส่วน rack ตัวบนนะครับผม 10U ลึก16นิ้วนะครับผมนี่สภาพสวยๆเลยครับนี่สภาพสวยๆนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยจริง นะครับผม 10U ลึก16นิ้วนะครับผมตัวนี้ใส่เครื่องปรุงได้ใส่แอมได้นะครับแอม switching นะครับความลึกของแอมไม่เกิน17นิ้วตัวนี้ใส่ได้นะครับผมปิดฝาได้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ 2,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับผมตัวนี้นะครับราคาถูกมากครับ rack 10U ราคา 2,000 ต้นๆนี่ครับผมครับ ส่วนท่านไหนสะดวกมารับเองผมมีราคาพิเศษให้อย่างแน่นอนนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นดอก18นิ้วนะครับดอก18นิ้วตัวนี้นะครับเป็นดอกประกอบนะครับผมเป็นดอกประกอบของค่ายนี้ครับผม J Audio นะครับผม ตัวนี้เป็นไว้4นิ้วนะครับผมไว้4นิ้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมนี่ครับสภาพเดิมๆนะครับผม ตัวนี้สภาพเดิมๆครับผมแม่เหล็กใหญ่นะครับผม ลวดใหญ่ๆตัวนี้เอาไปอัดได้สบายๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมดอกละ 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับ18นิ้วนะครับโครงรอนะครับไว้4นิ้วนะครับผม 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม ต่อไปนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นดอกผ่านมือหมอมาแล้วนะครับผมนี่ครับ ผ่านมือหมอมาแล้วครับผมแต่การซ่อมก็ถือว่าเนียนนะครับตัวนี้ ครับครับครับใช้งานได้ปกติไม่เบียดนะครับผมไม่เบียดนะครับผมลองแล้วเรียบร้อยนะครับผมคู่นี้นะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมอ่ะ ครับผม rack นะครับผม rack เหลืออยู่2ตัวครับตัวนี้อ่ะท่านไหน ครับผมท่านไหนหา rack อยู่นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจัดโปรนะครับผมตัวล่างเป็น 10U ลึก 24 นิ้วนะครับผมฝาหน้าหลังครบนะครับผมตัวบนเป็น rack 3ฝานะครับเป็น rack 3ฝานะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับผมเป็น rack สีดำนะครับสภาพสวยๆนะครับพร้อมใช้งานเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับผมนี่เลยครับผมนี่ครับ ท่านไหนหาอยู่นะครับผมวันนี้ผมจัดโปรพิเศษนะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนมาโดยตลอดนะครับผม วันนี้เปิดราคาแบ่งปันครับแบ่งปันสุดๆนะครับบอกเลยว่าครับผม นอกจากร้านนี้ท่านหาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับผมเปิดราคาแบ่งปันนะครับผม rack นะครับ 8U นะครับ 8U 3 ฝานะครับใส่ mix ได้ไม่เกิน16 ช่อง จัดโปร 2,500 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยท่านไหนมารับเองผมย้ำราคาพิเศษให้กว่านี้อีกครับผมอ่ะครับตัวล่างจัดไปราคาเดียวกันไปเลยครับผม 2,500 บาทนะครับผมราคานี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยครับผมค่าส่งก็โหหนักพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้ครับ rack ค่อนข้างใหญ่นะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับชอบตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมจะ พามาชมอีก1ตัวนะครับผม ครับตอนนี้เวทีก็ยังอยู่นะครับผมเวทีนะครับผม นี่ครับเวทีก็ยังอยู่นะครับผม ท่านไหนสนใจเด้อครับเวทีตัวนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับสภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับเวทีนะครับผม ครับผม นี่ครับเวทีสวยๆเลยนะครับ ครับผมไม้อัดก็มีครบนะครับสำหรับตัวนี้ครับไม้อัดครบนะครับตัวนี้ แล้วก็มี นะครับเหล็กฉากหลังให้นะครับ ครับพร้อมใช้งานเลยตัวนี้นะครับ 8,500 บาทนะครับสำหรับเวทีนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นขาตั้งตู้ลำโพงนะครับ ขาตั้งตู้ลำโพงนะครับนี่ครับสภาพตามนี้เลยอันนี้เฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองเท่านั้นนะครับนะนี่ครับเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับมีขาปรับระดับให้นะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมราคาแบ่งปันนะครับนี่ครับนี่ ครับขาปรับนี่ครับมีขาปรับให้นะครับผมแล้วก็มีฐานให้นะครับผมตัวนี้นะครับ800 บาทนะครับผม สำหรับท่านที่สะดวกมารับเองเด้อครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับผมอำเภอสนมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ 089 406 4695 นะครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่า จะทักไลน์เข้ามาก่อนได้นะครับไลน์ผมก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ 089 406 4695 นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook นะครับ Facebook ก็ Facebook นะครับรามสูร Car Audio นะครับผมมีทั้งหมด2เฟซนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าหน้าเฟซเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนเด้อครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม ครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ